แม่มดพยากรณ์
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 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ มาดูตำแหน่งดาวตัวตนของท่านนะคะ ที่เรียกว่าดาวโชคลาภ ดาววาสนา ดาวเจ้าเรือนตนุนะคะ ปัจจุบันดาวในภพเรือนตนุของท่านมีดาวมฤตยูกุมลัคนาท่านอยู่นะคะ และดาวเจ้าเรือนท่านคือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนตนุของท่านมีการสถิตอยู่ในภพเรือนกดุมภะนะคะ ในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้นะคะ ตัวท่านเองจะค่อนข้างคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ คิดเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้หาเงินนะคะ และรายได้ของท่านจะมาจากเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ เนื่องจากกำลังของดาวมฤตยูเมื่อมาทับในเรือนชะตาหรือดาวโชคลาภดาววาสนาดาวตัวตนของท่านนะคะ เรียกว่าตัวท่านเองจะสามารถนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาพลิกแพลงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานและสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของท่านค่ะ มาดูเรื่องการงานกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานหรือที่เรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะของท่านนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำทำงานแบบมีเงินเดือนนะคะ ทำงานแบบเป็นลูกจ้างในหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของท่านก็คือดาวพระราหูนะคะ ดาวพระราหูปัจจุบันมาสถิตในภพเรือนวินาศนะคะ ซึ่งเรียกว่าได้ตำแหน่งพินทุบาทค่ะ และมีการสถิตร่วมกับดาวพระอังคารนะคะ เรียกว่าเบียนกับลัคนาของท่านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ หลายๆท่านจะเจอกับเรื่องของปัญหาสิ่งที่เกิดกับงานนะคะ ปัญหาเรื่องของความกดดันบางอย่างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ หลายๆท่านเมื่อดาวเจ้าเรือนการงานของท่านมาสถิตได้ตำแหน่งพินทุบาทนะคะ อยู่ในภพเรือนวินาศแบบนี้ เชื่อว่าอาจจะมีหลายๆท่านที่ตัดสินใจที่จะออกจากงาน หรือบางท่านก็อาจจะจบกับงานเก่าแล้วไปเริ่มอะไรใหม่ๆค่ะ ดาวเจ้าเรือนการงานเมื่อได้ตำแหน่งพินทุบาทแบบนี้นะคะ จะดีสำหรับท่านที่ทำงานแบบอยู่เบื้องหลังนะคะ
แม่มดพยากรณ์พยากรณ์แม่มดพยากรณ์
จะดีสำหรับท่านที่ทำงานออนไลน์นะคะ หรือว่า ท่านที่ทำงานในธุรกิจสีเทาก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับเหล้ากับเบียร์กับแอลกอฮอล์ทั้งหลาย หรือจะเป็นธุรกิจกลางคืนก็ได้นะคะดาวเจ้าเรือนการงานของท่านเมื่อมาอยู่ในตำแหน่งภพเรือนวินาศแบบนี้นะคะ เรียกว่าถ้าท่านมีการติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าไปทำงานในต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศแบบนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นจุดที่ดีไม่ได้แย่นักค่ะมาดูเรื่องการงานสำหรับท่านที่ทำงานแบบมี partner นะคะ มีส่วนแบ่งมีคู่ร่วมลงทุนนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือดาวพระอังคารนะคะ ดาวพระอังคารสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศและสถิตร่วมกับดาวพระราหูนะคะและดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมาสถิตในตำแหน่งภพเรือนวินาศแบบนี้นะคะ สำหรับท่านที่มีการเดินทางนะคะ เดินทางไกล หรือทำงานเฉพาะทางนะคะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของหมอยาเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศหรือการได้ทำงานติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ หรือท่านที่ทำงานแบบที่ต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะคะ ในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้นะคะ ที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านมาสถิตได้ตำแหน่งเกษตรในภพเรือนนี้นะคะ ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะ มีการเจรจาพูดคุยเรื่องงานบ่อยขึ้นนะคะ มีเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของงานของผู้คนใหม่ๆที่ท่านจะได้เจอนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติด้วยเช่นกันนะคะ แต่สำหรับท่านที่ทำงานแล้วอยู่กับที่นะคะ เรียกว่าเมื่อดาวพระราหูและดาวพระอังคารมาสถิตในภพเรือนวินาศแบบนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งที่เบียนกับลัคนาของท่านนะคะ อาจจะมีเรื่องยุ่งยากตามมานะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะคะ อาจจะมีเรื่องของสิ่งที่เกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องงานได้ค่ะส่วนเรื่องการเงินนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนะคะ ก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธสถิตได้โยกเกณฑ์อันดีกับลัคนานะคะ และสถิตในภพเรือนสัจชะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินของท่านนะคะ ในช่วงระยะวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ท่านจะได้เงินมาจากเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะ จากเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับเพื่อนนะคะ เรื่องของนายหน้า เรื่องของการสื่อสารต่างๆนะคะและในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ จะมีดาวพระอาทิตย์มาสถิตร่วมกับดาวพระพุธนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงระหว่างนี้ท่านจะ มีลาภผลมีสิ่งที่ดีเข้ามาเงินทองเข้ามาจากเรื่องของสังหาริมทรัพย์และเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ทำการค้าเกี่ยวกับเรื่องของสังหาและอสังหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาหรืองานนายหน้าหรือการพูดคุยการเจรจาต่างๆ และยังรวมไปถึงท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือการสื่อสารต่างๆนะคะ จะมีเพื่อนมาคอยผลักดันในเรื่องของการเงินของท่านให้ดีขึ้นในช่วงระยะนี้นะคะส่วนเรื่องลาภผลของท่านนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะหรือเจ้าเรือนลาภผลของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระพฤหัสนะคะ ปัจจุบันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ และได้โยกเกณฑ์อันดีกับลัคนาของท่านอยู่ค่ะ เมื่อดาวพระพฤหัสดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์มาให้คุณแก่ดวงชะตาแบบนี้นะคะ ท่านจะได้ลาภผลเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ การย้ายที่ย้ายถิ่นนะคะ หรือว่าอาจจะได้ลาภผลจากการสูญเสียบางอย่างแล้วได้มานะคะ เรียกได้ว่าเป็นทรัพย์ใหญ่ทีเดียวค่ะ เนื่องจากได้ตำแหน่งที่ดีโยกเกณฑ์อันดีกับลัคนาของท่านนะคะ หรือท่านอาจจะได้พบเจอมิตรที่ดีนะคะ ที่มีความจริงใจเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่มาค้ำจุนมาช่วยเหลือตัวท่านนะคะ เรียกว่าลาภผลจากผู้ใหญ่ก็เกิดขึ้นได้นะคะ มาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์ของท่านกันนะคะ ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ดาวเสาร์ในราศีมังกรเรียกว่าเป็นดาวเสาร์ที่มีความเข้มแข็งมากนะคะ และสถิตในภพเรือนสุภะของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้ และทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนานะคะ เข้ามาเกื้อหนุนจุนเจือช่วยเหลือดวงชะตาของท่านนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะคะ ในเรื่องของผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือนะคะ และในเรื่องของสิ่งดีๆนะคะ จะเข้ามาสู่ตัวท่านค่ะท่านจะมีเรื่องของการได้เข้าสังคมมากขึ้นนะคะ เรื่องของความสำเร็จนะคะ มาจากตัวท่านเองด้วยค่ะ แล้วก็เรียกว่าเมื่อดาวพระเสาร์มาเดินได้ตำแหน่งเกษตรในภพเรือนนี้นะคะ ตัวท่านเองจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสังคมนะคะ และสามารถที่จะปรับเปลี่ยนบริหารชีวิตของตัวท่านให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมได้นะคะ ตัวท่านเองท่านจะรู้ว่าจุดไหนที่ทำให้ดวงชะตาท่านดีขึ้นนะคะ ดาวพระเสาร์เมื่อสถิตในภพเรือนสุภะนะคะ ท่านจะค่อนข้างใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ และใช้ความอดทนของท่านนะคะ ใช้สิ่งดีๆที่มีในตัวท่านออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ เรียกว่าเป็นด้านบวกสำหรับตัวท่านนะคะ เป็นเรือนที่ดีเรือนหนึ่งค่ะ มาดูตำแหน่งเรื่องความรักของท่านที่มีครอบครัวแล้ว ท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือดาวพระอังคารนะคะ ดาวพระอังคารปัจจุบันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ในภพเรือนวินาศซึ่งสถิตร่วมกับดาวพระราหูนะคะ เรียกว่าอยู่ในจุดที่เบียนกับลัคนาของท่านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนนี้ คู่ครองคนรักของท่านนะคะ จะมีปัญหาเรื่องของการชอบเก็บตัวนะคะ อยู่เงียบๆไม่ค่อยจะอยากเข้าสังคมสักเท่าไหร่นะคะ เรียกได้ว่าสำหรับบางท่านนะคะ คู่ครองคนรักของท่านก็อาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการทำงานนะคะ และอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่าถ้าดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาสถิตในภพเรือนวินาศแบบนี้นะคะ ถ้าคู่ครองคนรักของท่านมีการเดินทางไกลก็จะถือว่าเป็นจุดที่จะทุเลาเบาบางลงนะคะหรือบางท่านนะคะ
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์
คู่รักคนรักของท่านอาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะเกี่ยวกับงานเบื้องหลังงานออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือคู่ครองคนรักของท่านอาจจะกำลังแก้ไขปัญหาบางอย่างที่เกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ อาจจะกำลังแก้ไขปัญหาบางอย่าง ในช่วงระยะนี้เรียกว่ากำลังยุ่งกับเรื่องการงานอยู่ก็ได้ค่ะ มาดูความรักสำหรับคนโสดกันนะคะ ดาวความรักก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์มีการยกเข้าสู่ราศีเมถุนตั้งแต่วันที่
แม่มดพยากรณ์
สิบสี่กรกฎาคมนะคะและได้ตำแหน่งจุลจักรนะคะ
แม่มดพยากรณ์
สถิตในภพเรือนกดุมภะภพเรือนการเงินของท่านนะคะในช่วงระยะนี้นะคะ อาจจะมีคนมาแจกขนมจีบท่านนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการชักชวนท่านไปดื่มไปกินไปเที่ยวนะคะ เป็นเรื่องของการให้ของที่ถูกอกถูกใจก็ได้นะคะ หรือว่าพาท่านไปดูหนังฟังเพลงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านนะคะที่พื้นดวงชะตาเดิมดีมากๆนะคะ หรือมีดาวตำแหน่งรับที่ดีนะคะ อาจจะได้เงินทองหรือว่าของที่ถูกอกถูกใจชิ้นใหญ่กว่านั้นค่ะ ค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดวงครึ่งเดือนหลังในเดือนกรกฎาคมค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าการพยากรณ์ดวงชะตาแบบนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ หากท่านได้มีการผูกลัคนาไว้แล้วนะคะ อย่าลืมดูตำแหน่งดาวตั้งรับในเรือนลัคนาเดิมนะคะ และดูตำแหน่งทักษาจรของท่านนะคะ ท่านก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีนะคะ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ ส่วนท่านที่สนใจจะปรึกษาดวงชะตากันส่วนตัวก็ทักหาเรามานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ เราจะมีการอัปเดตคลิปล่วงหน้า สอง เดือนนะคะ และสำหรับดาวที่มีการโยกย้ายและมากระทบในเรือนชะตาท่านของทุกๆลัคนาราศีนะคะ หากไม่อยากพลาดกด subscribe แล้วสั่นกระดิ่งไว้นะคะ ท่านรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้นค่ะขอบคุณกันด้วยค่ะ
แม่มดพยากรณ์
สวัสดีค่ะ
แม่มดพยากรณ์